ก็กิน
อยู่ใส่ละนี่มันได้เงี้ยมึงแน่ล่ะ
ใช้เฮียนนิ่มคือไผผู้ใด
อันนี้หลานเคยเนี่ย
เออข่อยว่าเป็นหยังอันนี้
มาหาเกือบตะมูเลยล่ะมาตั้งใจ
อายาย
เดี๋ยวผมสิจ้อยเดี๋ยวผมสิจ้อยผมย่างเนี่ย
ได้ปลาเผาตัวนึงคือบ่แกะนี่
เดี๋ยวมาพวกคนบ้านมา
ไผว่าท่านมาข่อยพี่น้องข่อยมีว่าแม่นซ้ำนี่ล่ะ
ค่อยแม่ค่อยค่อย
ไปอันเกี่ยวหญ้านั่นไปเกี่ยวหญ้านี่มา
มาแล้วล่ะเขาว่าเขาสิแกงน้ำไม่
คนไปแจกน้องไม้มันแย่ป้าไป
ไปไปคุณไปกินดีๆแม่
ที่มันไม่ล่ะถ้าเจ้า
เออมึงจิ้มมึงก็ดำมึงเป็นอะไร
มามาอุ้ยเอาเลยครับกินมือเช้ายังแน่นๆอยู่ถ้าผมกินผมกินเบียร์ไม่ได้มันสู้พ่อไม่ได้
วางกันต้องมาเจอไม่กินกัน
เออ
สู่พ่อบ่ได้ว่าติ
เอิญยังลำไรกัน
แสบด้วยแต่ว่าแสบข้างในยาง
แต่มึงเคยกินไหมแอมมึงยันมึงอ้วน
แม่ผม
มึงอย่าเอาอีกแล้วผัว
ถ้าเจ้ายังถ่วงแอมอยู่บางเรื่องนี่
มึงอย่าเอาได้ยินดีบ่มึงอย่าเอาผัวอีก
แม่มึงมาสั่นเอา
ได้
แอมยังไม่ยกเงินนะเจ้าลืมออกกระเป๋าเงินไป
ได้ยินมาว่านั่นอย่าเอาอีกแล้วผัวบัดนี้
เออเดี๋ยว
กูบอกตอนนั้นว่าเฮียนี่นี่สั่นจำได้บ่เฮียนใหญ่ไก่มือน่ะมึงอย่าเอาเถอะแอมผัวเปล่าจังได๋มึงไปเดี๋ยวเขาก็โอนเงินมาแล้วแม่
ถ้านั่งเทียงคู่ไปเทียงกันโดน
บัดเจ้าของก็ยังเอาแม่เนาะ
สิได้เทียงกันโดนอยู่
เอาข่อยก็เอาดีก็นั่น
ผู้ใดอยาก
แม่ตอนนั้นแอมได้แล้วสะดวกเออใหญ่ว่ามึงเอาเฮ็ดหยังกูบอกแล้วว่าอย่าเอา
ไม่ไง
แต่ว่าอย่าเอา
แซ่บว่ากินไปเนี่ยเอา
ตัวถ้าว่าเป็นจะข้ามข้ามมึงสิกูบ่เอาคือกันตัว
เนี่ย
อันนี้ดีเด้นี่
เออ
กูค่อยเอา
เออ
แล้วนี่เออจะสิให้แน่แม่ไว้
เรียกไปพ่อผัวเจ้าของตีกันเป็นจังซี่จักเอาเด้
เอาผัวอย่าแบบไหน
ใครอยู่ยังมีทางหลอดอยู่
เออ
ใครอยู่ยังไปแล้ว
ได้ไปหารอรอลูกหาหารอรอต้องไปหาเศร้าหาโลดหาดีๆไปดิ
หอยเผาแล้วบ่ถิ่มก็ต้องถิ่มล่ะ
เขาใช้ความอยู่
แต่ว่านี่มันอีอ้อยมันจะได้เมียนหลายอยู่เมียนมาหลายศพ
บ่แน่หรอก
เนาะ
เอา
เขาก็กินเมียนที่เฮาเนาะ
กินนี่นี่
เมียเขาก็กินกินแต่เบียร์
สิ
โอ้ยเจ้าอย่าไปบอกถอไม่มีกินฮอดสมก็น้อยฮอดปลาดิเฮ็ดแต่
มึงก็ยังสิเอาอยู่ติ
เออ
เอากูก็งึดเท่านั้นเนาะ
เหล้าขาวแล้วก็กินติ
ก็ถือว่าทุกข่อยกินไปทั่วเจ้าว่าทุกข่อยกินบ่เงินนั่นบ่
เดินหน้าอย่าถอยหลัง
เจ้าเห็นยายไส้บ่วะติ
ให้เดินก่อน
กินหยัง
ต้มไม้ต้มหางต้มหางน้ำใหม่แล้วแซ่บ
อันนี้คายรวมเข้าไปกินอยู่กันเกาหลี
เออข่อยได้คลิปพ่อ
น้ำหนทาง
เป็นแนวมันจิบ่ได้กินเลย
บ่อยู่น้ำป้ามันทางแสบบ่ได้หมุนหาคือบ้านเฮาซ้ำเกิดเฮาน้ำอยู่น้ำรอควันกี
อายทำไมหนูทำอย่างนั้น
หาคลิปขอให้ได้คลิปนะพี่น้อง